โครงการหมู่บ้าน ที่โซนบ้านกุดกว้างบ้านสะนะครับ ติดกับถนนเส้นหลัก มีทั้ง ทาวน์โฮม โฮมออฟฟิศ บ้านเดี่ยวนะครับ มีอยู่ สี่ห้า แบบนะครับ ถนนกว้างนะครับ เจ็ด เมตร โครงการสร้างมา สอง ปีแล้วนะครับ ณ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ด นะครับ วันที่เจ็ด เดือนกรกฎาคม ปีหกหก ข้างหลังนี้สร้างเกือบหมดแล้วนะครับ มีคนมาอยู่ ประมาณ เข้ามาอยู่แล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอนกันแล้วนะครับ นี่เป็นตัวบ้าน นะครับ บ้าน บ้าน ถนนกว้างนะครับ นี่กำลังสร้าง ราคาจับต้องได้นะครับ มีส่วนต่างนะครับ ให้ นะครับ ส่วนต่างให้ก็ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ราคาตั้งแต่ หนึ่งจุด หนึ่ง ล้านนะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านไปจนถึง สองจุดห้า ล้าน สองจุด สาม ล้าน สองจุดหนึ่งห้า ล้านนะครับ มีหลายราคานะครับ บ้าน เรายื่นกู้ให้ฟรีนะครับ มีทีมงานดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรี ท้ายๆตรงเนี้ยส่วนมากแล้วก็จะมีคน มาอยู่แล้วนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ คนที่มีเงินเดือน ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะครับ ขึ้นไป นะครับ ก็สามารถ ซื้อได้นะครับ จับต้องได้นะครับ ติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ